มาการเงินของคุณกันจะเป็นยังไง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนอ๋อนะการเงินของคุณเป็นอัศวินเหรียญค่ะจับเงินนิ่งๆเลยเห็นไหมอัศวินคือวัยกลางคนเงินอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่นะแต่เงินมานิ่งแล้วไม่มีความร้อนรนไม่มีความร้อนใจแล้วมากับ The World ด้วย The World เนี่ยนะเขาเป็นในลักษณะของอะไรเขาเป็นลักษณะของความสำเร็จรอบเลยรอบทิศทาง ความสำเร็จรอบทิศทางมาจากเรื่องการเงินบางทีนะคุณมีความสำเร็จในเรื่องทรัพย์สิน รอบทิศทางในที่นี้ The World เนี่ยอาจจะแปลว่าสิ่งใดที่คุณอยากให้มันสำเร็จอ่ะเช่นคุณประกาศขายอะไรไว้อยากให้มันขายได้เช่าอะไรไว้อยากให้มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วเงินเนี่ยมานิ่งๆเลยการเงินของคุณยังเข้าปกติการออกของเงินจาก2ใบนี้พิมพ์ต้องบอกว่าออกปกตินะไม่ได้ร้อนไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เข้ามาในเรื่องการออกแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ออกแล้วทำให้คุณรู้สึกถึงความกังวลด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นเดือนพิเศษที่การเงินของคุณไม่ได้ติดขัดอะไรเยอะนะคะ